สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีสิงห์แล้วนะคะ ช่วง สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ขอฝากขอบคุณมิตรรักแฟนเพจทุกคนเลย แล้วก็ คอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจเข้ามาด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆนะ มาดูนะคะ ครึ่งเดือนหลังนี้ของคุณเป็นยังไงบ้างความรักของคุณสำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นกันนะคะ เดี๋ยวคนโสดเรามาไว้ท้ายคลิปนะ เรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมไม่มีของใครคนใดคนหนึ่งนะ โอเค ว้าว ปัญหาของชาวสิงห์ช่วงนี้เรามองว่าตัวคุณ พยายาม ไม่คิดมากดีกว่า ต้องใช้ว่าความพยายามไม่คิดมากที่จะไปคิดถึงเขาคนนั้นน่ะนะคะ ทั้งทั้งที่ตัวคุณเองอ่ะมีความรักมอบให้เขาเรามองเห็นว่าคุณรักเขามากมายเลยนะคะ แล้วอาจจะเป็นช่วงที่ว่าคุณแบบว่า อยู่ในสถานการณ์ที่หนึ่งแหละ อย่างน้อยๆ คุณเริ่มมองเห็นคุณค่าของตัวเอง คุณเริ่มมองเห็นค่าของตัวเองที่ว่าคุณจะไม่ไป ไปคิดถึงเขามากมายนักกันนะคะ ก็ตอนนี้เรามองเห็นคุณเป็นอย่างนี้ คุณพยายามเบี่ยงตัวเอง ประเด็นคือ พยายามเอาตัวเองไป ทำมาหากินละ ไม่อยากจะสนใจละเรื่องความรักอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เพราะคุณ เพราะคุณดูแล้วว่า เอ้ย มันมีปัญหาเหลือเกิน ปัญหาแบบ ปัญหาใหญ่สำหรับคุณเลยนะคะ และอีกอย่างคือมันเป็นช่วงหรือห้วงอารมณ์ที่เรามองเห็นว่าคุณน่ะทำไมคิดมากคิดถึงแต่เรื่องของเขาอะนะ แล้วคุณก็พยายามแล้วล่ะ ใช้ความพยายามว่าเมื่อไหร่ฉันจะหลุดพ้นสักที เมื่อไหร่ฉันจะเลิกคิดถึงเขาสักที ณ ตอนนี้เลยอะค่ะ ชาวราศีสิงห์ที่เรามองเห็นว่าตัวคุณเองเป็นแบบนี้นะคะ แล้วมันมีประเด็นก่อนหน้านี้คือหนึ่งคุณกับเขาเนี่ยทำไมมองเห็นเรื่องราวมีปากเสียงกันเกิดขึ้นมาก่อน หน้านี้แล้วมันอาจจะทำให้เกิดการเหินห่างกันหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้ก็อย่างน้อยๆมองเห็นเลยแหละ คุณพยายามไม่คิดฟุ้งซ่านแล้วอะแต่ไอความพยายามของคุณอะจะให้บอกว่าสำเร็จไหม เราก็ยังมองว่าไม่สำเร็จ เพราะคุณยังคงคิดถึงเขา คิดถึงความหลังครั้งเก่า หรือคิดถึงอดีตที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นมาเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ ยังคิดถึงอารมณ์เก่าๆเลยอะอืม มาดูนะว่า ตัวเขาคนนั้นของคุณเป็นยังไงบ้างของชาวสิงห์ค่ะ เหมือนกับคุณจะพยายามอยู่เริ่มอยู่เริ่มอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะนะคะต้องใช้คำว่าเริ่มอยู่ได้ด้วยตัวเองพยายามอยากจะปลดปล่อยแล้วพยายามแบบไม่ไปฟุ้งซ่านแล้วนะคะที่เห็นนะตรงนี้เลยไหนมาดูเขาฝั่งเขาบ้างนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ยฝั่งเขาของชาวราศีสิงห์นะ โอเคเรามองเห็นการอยู่ไกลกันอะสองคน บางคนอยู่ไกลบางคนเป็นคนทางไกลหรือเปล่าคะที่เห็น มันมีปัญหามีประเด็นคือมันไม่ลงรอยกันอะมีปากเสียงซึ่งกันและกันอะแล้วก็จบกันมาแบบ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มันเจ็บปวดแสนสาหัสอะนะที่เห็นเลยนะคะเนี่ย เป็นฝ่ายเขาหรือเปล่าตอนนี้เรามองว่าเขาตัวเขาเครียดคิดมากนะคะ ด้วยปัญหามีปากเสียงทะเลาะกันขึ้นมาแล้วเนี่ยหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณกับเขามันไม่ได้เข้ากันเลยหรืออะไรก็แล้วแล้วแล้วแต่นะคะคือมันทำให้เขาตอนนี้เขาคิดมากแล้วเขาเครียดด้วยเขาคิดว่าเขาอะ บางทีมันเหมือนกับสถานการณ์ที่เขาต้องยอมปล่อยคุณไปอะค่ะโดยโดยทั้งที่เขาก็ยังรักคุณอยู่อะนะคะเนี่ยมันยังรักกันอยู่อะแต่ต้องปล่อยไปอะค่ะแล้วมันก็ต้องจบกันเนื่องด้วยจากไกลกันด้วยอะไรด้วยนะคะที่อย่างน้อยๆความไกลกันความเหินห่างกันหรือแม้แต่กระทั่งหนึ่งความเป็นไปในสังคมมันไม่ไม่ชัดเจนไม่อะไรประมาณนี้นะเรามองแบบนี้นะคะแล้วเขาเครียดคิดมากนะคุณ ที่เรามองเห็นเขาตรงนี้เลยคือตอนนี้เขาเครียดคิดมากแล้วล่ะแล้วเขาก็เหนื่อยด้วยเหนื่อยเขาทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเราเหมือนกับว่าตัวเขาของคุณอ่ะเขาก็พยายามประคับประคองความรัก คุณกับเขาไปให้ตลอดรอดฝั่งแล้วอะค่ะแต่มันบังเอิญมันมีปัญหาเท่านั้นเองนะคะแล้วมันปัญหามันเป็นปัญหาที่แบบว่า เรามองเห็นว่ามันแก้ไขไม่ได้มันก็เลยต้องยอมจบแบบเจ็บๆกันอะที่เห็นนะตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็รู้แล้วด้วยว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะตอนนี้การเวลาเรื่องราวของเขากับคุณประเด็นคือ มันเหินห่างกันละมันเปลี่ยนแปลงไปละนะคะแล้วมันไม่สามารถทำอะไรได้ทำได้แต่คิดมากเครียดแล้วก็คิดถึงด้วยที่มองเห็นนะตรงนี้นะ เขายอมต้องปล่อยเขาต้องยอมปล่อยคุณไปทั้งทั้งที่เขายังรักคุณอะยอมปล่อยคุณไปทั้งทั้งที่เขารู้สึกว่าเจ็บปวดอะนะคะที่มองเห็นนะตรงนี้เดี๋ยวมาดูความในใจของชาวราศีสิงห์บ้างนะ ว่าจะให้อะไรกับเขานะคะ เรื่องราวของคุณอาจจะสลับกันได้นะต้องบอกนิดนึงก่อนนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับใครนะคะมันคือการเปิดดวงโดยรวมนะ มาดูนะคะว่า ความในใจหรือหัวใจของคุณนะอยากจะบอกอะไรให้เขารับรู้บ้างนะคะ อืมจริงๆแหละคุณกับเขามันห่างกันแล้วแล้วเรามองว่ามันอยู่ไกลกันแล้วด้วยอะค่ะนะคะ ด้วยเรื่องราวจากสถานการณ์ก่อนหน้านี้มันมีประเด็นเลยแหละมันมีปัญหาคาราคาซังกันมาด้วยมั้ง ปัญหาอุปสรรคนานานับประการหรือเป็นปัญหาที่ว่าสองทั้งสองฝ่ายพยายามประคับประคองความรักแต่มันไม่ไม่ตลอดรอดฝั่งไงคะคุณแล้วเราก็มองเห็นว่าช่วงนี้ตัวคุณเองอะพยายามอยู่อย่างที่บอกตั้งแต่แรกคือคุณพยายามอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วคุณพยายามมองเห็นคุณค่าชีวิตของตัวเองคุณพยายามมองเห็นว่าเอ้ยฉันยังมีค่ามากพอนะคะที่มองเห็นเลยแล้วตัวคุณเองก็พยายามอยู่ได้ด้วยแหละคุณพยายามคิดเสมอเลยว่าเอ้ย ฉันก็อยากจะมีความสุขกับงาน กับงานของฉันละฉันอยากจะมีความสุขกับชีวิตของฉันละโดยที่ว่าไม่ต้องไปคิดถึงคุณนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มองว่าคุณยังยังไม่ไปไหนอ่ะคุณยังคิดถึงอ่ะนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณกับเขาอ่ะมันมีปัญหาปากเสียงขึ้นมาแล้วก็เกิดเกิดการจบกันแบบ กระทันหันด้วยนะคะปากเสียงปุ๊บจบกันปั๊บเลยทะเลาะกันปุ๊บจบปั๊บเลยประมาณนั้นนะคะนะคะมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบว่า อืมเรามองว่าเป็นฝ่ายเขาเองหรือเปล่าคะทั้งทั้งที่ตอนนี้ตัวคุณอะอยากจะติดต่ออะไรเขาอยากจะไปดูเขาหรืออะไรก็ตามทีเนี่ยแต่คุณไม่ได้รับโอกาสนั้นอะเรามองเห็นว่าคุณถูกเขาบล็อกทุกช่องทางเลยอะนะคะ ที่เห็นน่ะ คุณก็คิดได้แล้วอะว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกวันเนี้ยสถานการณ์เราเปลี่ยนไปแล้วอะจะกลับมาเริ่มต้นใหม่มันก็ยากไปหน่อยมันเหนื่อยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มองเห็นว่าคุณอะก็ยังไม่วายที่จะคิดถึงยังคงมีแอบคิดถึงบ้างทั้งทั้งที่ตัวเองอะ เอาตัวออกมาห่างได้สักพักแล้วต้องใช้คำว่าเอาตัวออกมาห่างได้สักพักนึงแล้วแต่ก็ยังคิดถึงเขานะคะมันเป็นความคิดถึงความหลังครั้งเก่าที่มันยังเคยมีความสุขร่วมกันอยู่เลยอ่ะ มันมีใครคนใดคนหนึ่งหรือเปล่าเอ่ยหรือเขาคนนั้นของคุณหรือเปล่าเอ่ยที่มันชัดเจนเลยคือหนึ่ง ไปแอบบริหารเสน่ห์หรือแม้แต่ว่าไม่ใช่บริหารเสน่ห์ก็เขาก็น่าจะไปมีคนอื่นอยู่ก่อนหน้านี้แล้วที่เรามองเห็นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวคุณอะเรามองว่าทำไมตอนนี้มีคนอื่นเข้ามาในชีวิตคุณนะแต่คุณก็ยังไม่สนใจอะนะคะ ยังไม่คิดจะสนใจใยดีเลยและยังไม่คิดจะกลับไปด้วยเพียงแต่คุณแค่คิดถึงเขาเฉยๆเท่านั้นเองที่เรามองเห็น มาดูนะคะเขาคนนั้นของคุณค่ะ ว้าว ความเป็นไปได้เขาคนนั้นของชาวราศีสิงห์นี่เหมือนกับเขาว่า มีใครอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะที่มองเห็นนะคะนะคะ แล้วมันก็เลยเกิดประเด็นกันแบบจับโป๊ะได้หรือเปล่าเอ่ย แล้วก็ มันก็เลยต้องจบกันแบบกระทันหันน่ะ เนี่ยมันเหมือนว่าใครคนนั้นเขาของคุณมีครอบมีคนอื่นอยู่แล้วเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วอะค่ะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาอยากจะบอกคุณน่ะว่า อืมต่อให้ว่า เป็นฝ่ายใครก็ตามมีครอบครัวอยู่แล้วเป็นฝ่ายใครก็ตามที่ทำอะไรก่อนหน้านี้หรือเป็นฝ่ายใครก็ตามที่ ที่ไปแอบบริหารเสน่ห์ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้เราก็มองว่าเขาก็ยังหวังมีความหวังเล็กๆที่จะรอคอยคุณนะคะความหวังเล็กๆที่จะได้มากลับมาพูดคุยกันติดต่อสื่อสารกันหรือมีการตกลงเจรจากันเพื่อความสุขวันข้างหน้าเรามองเห็นแบบนี้นะคะแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามองว่าเขายังไม่มีทางออกณสถานการณ์ตรงนี้มากกว่าชัดเจนมากๆคือมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ต้องใช้คำว่ามีครอบครัวอยู่แล้วดีกว่านะณตรงนี้เลยอ่ะ นึ่งแล้วก็เขาก็ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะนะคะได้แต่รอคอยได้แต่รอความหวังได้แต่รอโอกาสณตรงนี้นะคะที่เห็นเลย มันบางทีว่าทำให้เขาคิดเยอะคิดมากด้วยเรื่องของคุณอ่ะคิดสระตะเลยอะค่ะนะคะ อยากจะมีครอบครัวกับคุณหรือเปล่าก็เป็นไปได้อยากใช้ชีวิตครอบเป็นครอบครัวกับคุณหรือเปล่าก็เป็นไปได้อาจจะเป็นเพราะว่าอยากเคยอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณละแต่บังเอิญบังเอิญ มันมามีประเด็นมีปากเสียงกันขึ้นมานะคะมันมีประเด็นที่ว่ามีปัญหาของคุณกับเขามันคาราคาซังอะแล้วก็ปากเสียงแล้วการจบกันมาแบบไม่สวยด้วยนะคะจบกันแบบไม่โอเคสำหรับคุณกับเขาแล้วเราก็มองว่าตัวเขาอยากกลับมาหาคุณไหมเราก็มองว่าตัวเขาอะอยากกลับมาหาคุณอยากจะมาตกลงร่วมกันกับคุณอยากจะมาคุยกับคุณว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่ว่าจะมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ไอความที่เขาคิดอยากจะกลับมาหาคุณเขาก็ยังลังเลสองจิตสองใจอยู่ณตอนนี้นะคะแค่ลังเลเท่านั้นเองว่าจะเอาไงดีเริ่มต้นกันใหม่มันเหนื่อยไหมอะไรไหมนะคะ ที่มองเห็นนะตรงนี้นะ ตัวเขาอย่างน้อยๆเขาก็คิดอยากจะกลับมาหาคุณน่ะอ่ะนะเดี๋ยวมาดูว่าบทสรุปของคุณกับเขาดีกว่า แต่เราทำไมมองว่าเป็นฝ่ายชาวสิงห์เองกลับคิดว่ากลับคิดว่าการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่หรือมานับหนึ่งกันใหม่อ่ะมันมันดูเหนื่อยมันดูยากอ่ะนะคะเดี๋ยวมาดูนะ ว่าสรุปของฝั่งชาวสิงห์ ที่มีประเด็นกันอยู่นั้นเนี่ย แนวโน้มจะเป็นยังไงนะคะมาดูนะ ขอแนวโน้มของคุณนะคะ ครึ่งเดือนหลังนี้นะ เรามองเห็นว่าตัวคุณเองอะชาวสิงห์ คุณพยายาม move on จริงๆนั่นแหละแต่คุณ move ไม่ได้อะค่ะคุณรอคอยการกลับมาของเขาอยู่เลยอะ เนี่ยจริงๆนะ ต่อให้คุณมีคนอื่นเข้ามาเป็นตัวเลือกในชีวิตคุณน่ะทำไมเรายังมองว่าคุณยังมีความมั่นคงกับเขาคนเดิมเลยนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าอยากจะมองคนอื่นบ้างอยากจะใช้ชีวิตกับคนอื่นบ้างอยากมีคนใหม่เข้ามาบ้างอยากคุยอยากศึกษาดูใจกับคนใหม่บ้างแต่เรามองว่าในใจคุณยังไม่เปิดเผยเปิดให้ใครอะค่ะในใจคุณยังคงอาลัยอาวรณ์เขาอะแล้วยังอยากที่จะกลับไปหาเขาอยู่เลยอะนะคะของชาวสิงห์นะที่มองเห็นเรามองเห็นว่าคุณอยากกลับแน่ๆแหละนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเรามองว่า อุปสรรคในชีวิตคุณน่ะกับเขาอะมันเยอะเหลือเกินมันมันมีอุปสรรคก็คือหนึ่งแหละคุณกับเขามันจบกันมาแล้วนะคะ แล้วกลายเป็นว่าคุณก็คงไม่รู้จะเริ่มต้นกลับไปยังไงละมั้งประมาณนี้นะมันมีปัญหาหนึ่งปากเสียงชัดเจนอุปสรรคคือจบกันมาแล้วคุณก็เลยได้แต่คิดเท่านั้นเองว่าคุณอยากกลับอยากกลับอยากให้เขากลับมาแต่คุณไม่สามารถทำอะไรได้เลยที่มองเห็นนะตรงเนี้ย นะคะ คุณพยายามตัดเขาอะ พยายามอยู่ได้ด้วยตัวเองพยายาม move on อะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ว่าคุณทิฐิด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มองว่าใจของคุณอะ move ไม่สำเร็จหรอกนะคะคุณยังไปแอบอยากรู้เรื่องราวประเด็นของเขาอยู่เลยยังอยากที่จะไปสืบไปส่อง มองดูไทม์ไลน์เขาไปดูรูปเก่าๆดูอะไรเก่าๆคุณก็ยังทำอยู่นะตอนนี้ค่ะนะคะแล้วใจคุณก็ยังวนเวียนอยู่ที่เดิมด้วยใจคุณยังไม่ไปไหนด้วยนะคะเห็นความพยายามของคุณแหละเพียงแต่คุณพยายามไม่ไม่ถึงฝั่งเท่านั้นเองที่ว่าจะจะ move on นะ ก็เลยมองเห็นว่ากลายเป็นประเด็นที่ว่าตัวคุณเองนั่นแหละค่ะที่ว่าเอออยากไปกลับกลับไปหาเขา แต่ได้แต่คิดอะ มองดูแล้วว่าได้แต่คิดเพราะว่า มองดูว่าอืมตัวคุณรู้มากกว่าว่ามันมันค่อนข้างเป็นไปได้ยากเพราะมันมีการจบกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะชาวสิงห์ที่เห็นนะ เดี๋ยวมาดูเขานะคะ ว้าว ประเด็นก็คือมันก่อนหน้านี้มันไปรับรู้กันมา ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคนอื่นอยู่ก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะมันก็เลยดูเป็นไปได้ยากนิดนึงอะนะคะแต่ตัวเขาบอกว่าเขาอยากกลับมาหาคุณนะคะ ไม่ใช่ไม่อยากนะ ยังอยากกลับมาหาคุณอยู่ แต่เนื่องด้วยสัจจากทุกสิ่งทุกอย่างมันจบไปแล้วอะนะคะ มันเป็นการจบแบบมีใครมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันหักดิบไม่เหลือเยื่อใยกันเลยอะไปแล้วไม่หันมามองหน้ามองเงากันเลยเงายังไม่เหยียบกันเลยอะค่ะก่อนหน้านี้ที่เกิดขึ้นที่มองเห็นอะมันก็เลยดูว่าเป็นไปได้ยากสักหน่อยแต่เรามองว่าแนวโน้มอะ อาจจะมีสิทธิ์บ้างนะคะที่ว่าอย่างน้อยๆเรามองเห็นว่าเขาก็ยังรอคอยมีความหวังรออนาคตที่จะที่จะเจอคุณที่จะมาตกกันตกลงกันใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณอีกสักครั้งหนึ่งนะคะที่มองเห็นณตรงนี้นะ แต่มันอาจจะดูเป็นไปได้ยากสักหน่อยณปัจจุบันเท่านั้นเองเห็นแต่ว่าอนาคตมันอาจจะมีแนวโน้มความเป็นไปได้บ้าง ที่ อยากจะกลับมาพูดคุยกับคุณเขาพยายามตอนนี้เขาสองจิตสองใจเขาลังเลอยู่ไงคะว่าเขาจะกลับมาดีไหมกลับมาเริ่มต้นใหม่แล้วมันจะมีอุปสรรคอะไรกันนักหนาไหมอะไรประมาณนี้ค่ะมันเป็นมันเป็นหนทางชีวิตเขาที่ว่า ความทางออกของเขา มันยังมองไม่เห็นดีกว่าต้องใช้คำว่าทางออกทางออกในการตัดสินใจเขายังมองไม่เห็นแต่เขาที่รู้ๆคือเขาอยากกลับมาหาคุณนะคะแล้วหนึ่งด้วยระยะทางคนเราคุณกับเขาอะเรามองเห็นว่าอยู่ไกลกันแล้วด้วยมันคืออุปสรรคตรงนั้นเท่านั้นเองนะที่เห็นเดี๋ยวมาดูนะคะว่า เขาจะสรุปอะไรให้คุณบ้าง เรามองว่ามันเป็นอะไรที่ว่าทางออกตรงนี้มันยังไม่มีมันยังไม่ชัดเจนมากกว่านะคะ ต่างคนต่างอยากกลับมาแต่มันกลับกันไม่ได้อะณปัจจุบันอะมันแบบเป็นอะไรที่แบบว่า ด้วยความห่างไกลด้วยด้วยระยะทางด้วยด้วยการที่จบกันมาตั้งนานแล้วด้วยนะคะก็เลยยังมองไม่เห็นว่าเออจะได้จะได้จะได้ลงเอยกันแบบจบกันมาเออลงเอยกันได้เจอกันเลยช่วงสิบหกวันนี้สิบห้าวันนี้นะคะ จริงๆนั่นแหละเรามองว่าตัวคุณอะได้แต่ต้องทำใจอะได้แต่ทำใจภาวนาเท่านั้นเอง คุณยังปิดกั้นตัวเองอยู่เลยคุณยังขังคุณยังยอมขังหัวใจของคุณเพื่อเขาอยู่เลยค่ะคุณยังยอมขังหัวใจของคุณเพื่อที่จะรอเขากลับมาอยู่เลยนะคะที่เรามองเห็นแล้วเราก็ยังมองเห็นว่าสถานการณ์สิบห้าวันนี้มันคงยังไม่มีการเจอคิดว่า ยังไม่มีอะไรที่ดีขึ้นนอกจากไปกว่าที่คุณทำใจนะคะนอกจากไปกว่าที่มีแต่อารมณ์คิดถึงอะไรอาวรณ์ซึ่งกันและกันทั้งคุณทั้งเขานะคะเพราะเรื่องของคุณกับเขาเนี่ยมันดูเหมือนกับว่ามันจบกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะแล้วจบแบบไม่สวยด้วยเท่านั้นเองที่มองเห็นนะคะมันอยู่ใน ภาวะทำใจคิดถึงโหยหามากกว่าทั้งคู่เลยนะ แต่มองแต่อย่างน้อย เราก็ยังรู้ว่าความในใจของเขาอยากจะกลับมาหาคุณเขาก็ยังไม่ไปไหนเหมือนกันนะคะเพียงแต่มันด้วยสถานการณ์สถานการณ์หรือระยะทางที่มันห่างไกลกันเดี๋ยวมาดูว่าคนโสดบ้างดีกว่าคนโสดค่ะ ว้าว ปัญหาของคุณชาวโสดคะเรามองว่าคุณไปโดนเขาบล็อกมาหรือเปล่าอะหรือไปโดนเขาเทมาหรือเปล่าเอ่ยชาวโสดแล้วมันทำให้ตัวคุณเทหรือคุณไปเทเขานั่นแหละนะคะอาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นฝ่ายคุณเทเขาด้วยนะคะ หรือแม้แต่เขาเทคุณแต่เรามองว่าตอนนี้ตัวคุณน่ะยังไม่ได้มูฟไปไหนนะตัวคุณยังคงอะไรอาวรณ์เขาอะค่ะตัวคุณยังคงมีความรักมอบให้เขาคนเดิมคนนั้นของคุณอยู่เลยและคุณยังไม่ยอมเปิดใจรับใครคนใหม่ด้วยที่มองเห็นน่ะนะคะแต่เรามองว่าเร็วๆนี้อาจจะได้รับคุณอาจจะได้ข่าวดีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะที่มองเห็นนะ อย่างน้อยๆ ข่าวดีอะไรเอ่ยข่าว อ่าข่าวดีที่ว่าอย่างน้อยๆถ้าคุณจะเจอคู่เรามองว่าเป็นคู่คนไกลของคุณนะคะเจอคนใหม่ไหมเราก็มองว่าถ้าเจอก็ต้องเป็นคนไกลนะคะที่มองเห็นณช่วงนี้เลยอาจจะเร็วๆนี้ด้วยอาจจะมีการติดต่อมาหรืออาจจะมีใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะซึ่งน่าจะเป็นคนไกลเท่านั้นเองที่มองเห็นนะเพียงแต่หัวใจของคุณนะอุปสรรคเลยก็คือหัวใจของคุณไม่ยอมเปิดรับใครมากกว่านะคะชาวโสดของชาวสิงห์เรามองว่าตัวคุณน่ะ พยายามอยู่ได้ด้วยตัวเองอ่ะฉันยังไม่อยากสนใจความรักอ่ะฉันยังมีอดีตที่เจ็บปวดยังมีอดีตที่ฉันโดนเทมาหรือฉันไปโดนหรือฉันไปเทใครมาอยู่เลยนะคะตอนนี้ที่มองเห็นนะ เรามองว่าเร็วๆนี้ถ้าคุณจะได้คู่คุณก็อาจจะได้คู่จากการเดินทางของคุณก็ได้นะคะหรือคู่เป็นคู่คู่คนไกลต่างถิ่นแดนไกลอ่ะนะชาวสิงห์ทั้งหลายที่เป็นคนโสดค่ะ ดูสิ ใช่ไหมโอเคมันเหมือนกับว่าชีวิตคุณตอนนี้มันเป็นจุดพลิกผันก็ได้นะคุณอาจจะได้การเริ่มต้นชีวิตใหม่ดีๆก็ได้เพียงแต่คุณเปิดใจนิดนึงหน่อยนะคะแต่เรามองว่าคุณยังมีอะไรเก่าๆอยู่ในใจของคุณคุณยังไม่ลืมคนเก่าของคุณอยู่เลยคุณยังคิดถึงคนเก่าของคุณอยู่เลยทั้ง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 ที่ตัวคุณอะ เอ่อเริ่มต้นชีวิตใหม่มาแล้วอะนะแล้วคุณก็พยายามอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะ ชัดเจนมากเลยว่าคุณยังคงอาลัยอาวรณ์กับคนเดิมของคุณเลยไม่เปลี่ยนแปลงเลยคุณยังคงเสียอกเสียใจกับคนเดิมอยู่นะคะยังคงผิดมีอารมณ์ผิดหวังอ่ะอืม แล้วก็คนใหม่เข้ามาเราเห็นว่ามียังไงก็ต้องมีอยู่แล้ว อาจจะได้คู่จากการการเดินทางก็เป็นไปได้อาจจะได้คนที่คุยแล้วถูกใจหรือเขาถูกใจคุณจากการเดินทางก็เป็นไปได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณนะถ้าคุณลองเปิดใจเริ่มต้นรักใหม่อ่ะ เปิดใจตัวเองกับรักครั้งใหม่อ่ะเราก็มองว่ายังไงก็ก็มีคนเข้ามาหาคุณอยู่แล้วมันอยู่ที่ตัวคุณหรือเปล่าที่จะไม่ยอมเปิดใจเพราะเรามองเห็นการไม่เปิดใจในตัวคุณเลยของชาวสิงห์นะ คุณยังคงมีอารมณ์ความเจ็บปวดอยู่อะกับอดีตเก่าๆอะคุณยังโหยหาคนเก่าอยู่เลยอะค่ะ ทั้งๆที่ตัวคุณเองรู้อยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างคือมันจบกันมาแล้วด้วยซ้ำไปนะ มันเป็นอะไรที่ว่ามัน มันต่างมันไกลกันแล้วอะค่ะนะคะแต่คุณก็ยังไม่ลืมเขาไม่วางใจเขาไม่วางเขา ออกไปจากชีวิตคุณเลยเนี่ยเขาบอกคุณเองอะคุณมีตัวเลือกข้างหน้าวันข้างหน้าแต่คุณไม่เลือกคุณเลือกเก็บขังตัวเองเอาไว้อะค่ะนะคะ อืมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยอมเปิดใจนะยอมให้อิสระกับหัวใจของคุณนะคะเราก็มองว่าเร็วๆนี้ความสุขก็จะต้องเข้ามาหาคุณแน่นอนแหละให้ดูดีๆนะอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ เพียงแต่คุณจะยอมรับมันเท่านั้นเองหรือเปล่า เรามองว่าคุณไม่ค่อยอยากจะยอมรับอะ เนื่องด้วยสัจจากหนึ่งแหละเรามองเห็นตัวคุณยังคิดถึงคนเก่าสองตัวคุณอะกว่าจะเลือกใครแต่ละคนอะคุณพินิจพิจารณามากเลยนะคะคุณแบบต้องคุยแล้วต้องต้องลงตัวต้องใช่อ่ะถ้าไม่ใช่คุณก็ไม่เอาเนี่ยนะคะแล้วคุณก็ไม่ยอมเปิดใจให้ใครด้วยชาวสิงห์เอาใจช่วยมากๆเลยนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยลองเปิดใจดูอย่างน้อยๆมีคนเข้ามาในชีวิตคุณอยู่แล้วนะคะคุณไม่รักไม่เป็นไรคุณเปิดใจเพื่อความสุขของตัวคุณเองอย่างน้อยๆก็ยังมีคนอื่นที่มองเห็นค่าของคุณอยู่ณปัจจุบันนะคะส่วนชาวไม่โสดหรือคนที่มีประเด็นกันอยู่เราก็มองว่าอืมมันเป็นช่วงที่สองคนมันอารมณ์โหยหากันมากกว่าอยากกลับมามากกว่าแต่อุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงต่างคนต่างรู้อยู่แล้วว่ามันห่างกันมาแล้วอะนะคะมันยังไม่มีใครยอมใครว่าที่จะกลับมาง้อกันเพียงแต่ว่ามีอารมณ์อยากกลับมาอยากกลับมาเท่านั้นเองนะคะของชาวที่มีประเด็นมีปัญหาแล้วก็ อยากให้คุณคิดได้ว่าถ้าคุณยังรักเขาอยู่หรืออะไรอยู่ ลอง ลองเคลียร์ใจลองติดต่อสื่อสารพูดคุยดูอาจจะมีผลอะไรกับคุณบ้างไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหากันอยู่นะ เอาใจช่วยจริงๆนะคะชาวสิงห์แล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้ามาติดตามคลิปของคนธาตุไฟกันนะคะคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ